สวัสดีค่ะพบกับพี่หนูแอนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่หนูแอนจะมาแนะนำตัวนี้เลยค่ะเดียค่ะตัวนี้บอกได้เลยค่ะดูเรื่องเกี่ยวกับกระดูกโดยตรงเลยใครมีปัญหากระดูกพรุนใครมีปัญหากระดูกเปราะบอกได้เลยค่ะตัวนี้ช่วยได้มากเลยพี่หนูแอนนะคะเป็นแม่ค้าค่ะดูดิคะเอี้ยมอยู่เลยไหม ตอนที่เราเป็นแม่ค้าเรายกขึ้นยกลงยกขึ้นยกลงบอกได้เลยค่ะมีปัญหาเรื่องกระดูกปวดหลังแน่ธรรมดาอยู่แล้วของอาชีพแม่ค้าค่ะก็20 ปีแล้วค่ะแล้วเกิดปัญหาอย่างนี้บ่อยมากตั้งแต่ทานตัวนี้มาปกตินะคะพี่แอนจะต้องไปฝังเข็มมาเดือนประมาณ2 ครั้งเพราะเกิดจากอาการปวดตามข้อตามขาแล้วก็ปวดตามหลังเนี่ยค่ะบอกเลยตั้งแต่ทานกระดูกอ่อนปลาฉลามเนี่ยค่ะบอกได้เลยว่าช่วยได้เยอะมากเลยค่ะเรื่องปวดกระดูกเนี่ยค่ะและพี่หนูแอนนะคะก็เลยแนะนำคุณแม่สามีให้ทานเป็นแล้วบอกว่าติดใจมากและหอมค่ะเหมือนรสส้มเลยและทานง่ายทานวันละซองเลยนะคะถ้าติดใจหรือสนใจยังไงนะคะสอบถามพี่หนูแอนได้ติดต่อพี่หนูแอนได้นะคะนี่เลยค่ะเดียค่ะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ